สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาเก็บนะครับเนี่ยมะกอกฝรั่งนะครับ มะกอกฝรั่งของผมนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับ ชุดข้างๆเนี่ยเขาเป็นชุดหลังนะครับ ยังไม่ได้นะครับ แต่ลูกก็ใหญ่มาไล่เกือบทันนะครับ เห็นเขาว่ากันว่าชุดแรกๆนะครับ ลูกจะยังไม่ค่อยโตนะครับเนี่ยผลจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ก็แต่อันนี้นานมากแล้วนะครับ แต่ผมปลูกมาประมาณ8เดือน พอปลูกได้สัก2เดือนนะครับเขาก็2เดือนกว่าๆประมาณ3เดือนแหละครับ ตีถ้า3เดือนเขาก็ติดช่อแบบนี้แล้วนะเนี่ยครับ ติดช่อแบบนี้แล้วเขาก็ติดผลนะครับเนี่ยผลมันก็เลยไม่ใหญ่นะครับ แต่ผมก็ปล่อยไว้นานแล้วเนี่ย นะครับ ปล่อยไว้นานมากแล้ว ผมไม่ได้เก็บ นะครับเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้ทีนี้มันมีที่ผลที่ร่วงๆไปนะครับ ก็เลยเอาไปปอกทานดูนะครับ ก็ปรากฏว่า อร่อยแล้วนะครับ ได้ที่แล้ว ก็วันนี้ก็จะมาตัดนะครับ คือตัวเลขเดือนเนี่ยไม่แน่ใจนะครับจำไม่ค่อยแม่น เพราะว่า เขาออกติดช่อประมาณเดือนไหนนะครับ แต่ว่า วันนี้เขามีร่วงไป1ผลนะครับร่วงเองก็เลยเอาไปปอกทานนะครับ ก็อร่อยมากนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่าจะมีเสี้ยนแต่ผมก็ไม่ได้เฉาะแล้วครับ ผมก็ พอปอกเสร็จผมก็กัดทานมันก็อร่อยดีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บแล้วนะครับพอดีนะครับเขาก็บอกกันว่าลูกไม่ค่อยโตมากนะ ชุดแรกๆแต่ถ้าต้นเขาใหญ่แล้วนะครับ ชุดหลังๆเนี่ยเขาจะค่อยๆใหญ่ขึ้นนะครับนี่ชุด2ก็เหมือนกับทำท่าจะโตขึ้นไล่เกือบทันแล้ว ก็เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ชุด3ก็อยู่ด้านบนนะครับมะกอกฝรั่งเนี่ยครับเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมซื้อต้นพันธุ์นะครับ ผมซื้อต้นพันธุ์มาน่าจะ50 บาท นะครับ ซื้อต้นพันธุ์ที่เขาเพาะมาให้แล้วนะครับ แล้วผมก็เอามาลงปลูกตอนแรกคิดว่าไม่รอดนะครับเนี่ยเป็นดินหินแบบนี้นะครับ พี่น้องท่านใด ที่บ้านที่สวนเป็นดินเป็นหินอย่างเงี้ยก็ลองดูขุดให้กว้างๆนะครับ แล้วก็ใส่ดินผสมร่วนๆลงไป ทำตรงหินเนี่ยให้เป็นกระถางนะครับ ขุดให้เป็นกระถางแล้วก็ใส่ดินลงไปแล้วก็มะกอกปลูกเป็นง่ายนะครับ ผมปลูกตั้งแต่ต้นเท่านี้นะครับเนี่ย นะครับ ผมปลูกตั้งแต่ต้นเท่านี้เลยนะครับ เท่ากิ่งนี้เลยนะตอนนี้ดูต้นเขาสิครับเนี่ยแล้วแน่นดีมากรากลงลึก แต่เขาก็ว่าสูงอยู่นะครับนะ น่าจะสูงประมาณ 5-7 เมตรนะครับมะกอกฝรั่งนะ แต่มันจะดีอย่างหนึ่งคือว่าผลเนี่ยเขาจะออกให้เราทานทั้งปีนะครับ ถึงจะไม่แพงแต่ปลอดสารเคมีแต่ผมเป็นคนชอบทานมะกอกนะครับ ยิ่งแช่เย็นจะอร่อยมากจิ้มพริกเกลือนะครับเขาจะออกแบบนี้ก่อน เนี่ยเขาจะออกแบบนี้นะ ช่อแบบนี้ใช่ไหมครับมันจะมีตุ่มๆตุ่มๆขาวๆอย่างเงี้ยไอ้ตุ่มๆขาวๆอย่างเงี้ยเขาก็จะแทงยาวๆออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ติดผลนั่นเองนะครับเนี่ย เขาจะติดตลอดเลยนะครับเนี่ยพอแทงกิ่งอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย เขาจะติดช่อแบบนี้เลย นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงก็จะเป็นช่อแล้ว เนี่ยครับก็จะมีช่อออกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดนะวันนี้เรามาตัดนะของดีมีประโยชน์นะครับ มะกอกฝรั่งเนี่ย ช่วยลดนะครับ ระดับนะครับ น้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะครับ มีประโยชน์อีกหลายอย่างนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ มีประโยชน์มากนะครับมะกอกฝรั่งปลูกง่าย มีประโยชน์แล้วก็ดูแลไม่ยากเลย แค่ปลูกปุ๊บแล้วก็ สักเดือนหนึ่งเราก็ใช้ขี้ควายมูลควายป่นๆแห้งๆนะครับ โรยนะครับเนี่ยสักครั้งหนึ่งนะครับเดือนละครั้งก็พอแล้วก็ฉีดทางใบผมใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง3ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนนมสด1ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำ1ลิตรเขย่าแล้วก็นำมาฉีดเพื่อให้เขาติด อย่างเงี้ยครับเนี่ยติดช่อติดดอกอย่างเงี้ยเยอะๆติดบ่อยๆอย่างเงี้ยครับเราก็ฉีดไปแล้วก็บำรุงทางใบเหมือนปุ๋ยทางใบแหละครับแต่ว่าของเราเป็นปลอดสารเคมีนะครับของผมจะใช้แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮอร์โมนนมสดแล้วก็มูลควายเท่านั้นนะครับ ที่สวนทั้งสวนเลยจะไม่ใช้เคมีใดทั้งสิ้นนะครับก็จะมีบ้างนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยแมลงว่าผีแมลงนะเขาเรียกแมลงมากัดกินใบ นะครับทุกอย่างเลยก็จะมีแมลงกัดกินเพราะเราไม่ได้ฉีดนะครับไล่แมลงโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาเก็บนะครับมาเก็บ อันนี้ผม นะครับ ก็เตรียมจะตัดเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอตัดตรงนี้นะ นี่ครับ ตัดแล้วเห็นไหมครับนี่ได้มาแล้วก็ตัดแบบนี้เลยนะครับเนี่ยตัดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็ตัดเลยเดี๋ยวผมขอนะครับอนุญาตพอดี ทำอยู่คนเดียวนะครับก็ต้อง ถือกล้องมือหนึ่งด้วย นี่ครับ นี่ครับตัดอย่างนี้เลยเพราะว่า นะครับเพราะไม่งั้นต้นเขาก็ต้นเล็กแค่นี้เองนะครับเนี่ยเขาก็จะหนักพอหนักทั้งพวงนี้แล้วก็พวงใหม่นู้นแล้วก็นี่พวงเก่าเราต้องตัดเขานะครับและอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าถ้าเราตัดเอาพวงเก่าที่แก่ได้ที่ออกไปแล้วอะพวงใหม่ที่ติดก็น่าจะใหญ่ขึ้นนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะ นี่เห็นไหมครับ ตัดเลยนะครับตัดแบบนี้ นี่ครับ ก็โอเคอยู่นะครับได้อยู่ พวงนี้ก็ได้อยู่ประมาณ10ลูกนะครับ10ลูก10ผลนะครับ10ผลนี่ครับ10ผล เอาไว้ทานนะครับจิ้มพริกกับเกลือนะครับร้อนๆเราแช่ตู้เย็นก็ได้นะครับ ดีมากๆเนี่ยครับได้แล้วครับ10ผล อันนี้เราก็ปล่อยอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเขาคงจะแตกเองนะครับ ผมคิดว่างั้นนะครับเดี๋ยวเราลองดูตอนต่อไปนะครับเขาอาจจะแตกขึ้นมานะ นี่ครับ2 4 6ช่อเนี้ยครับ ช่อแรกได้10ผลพอดีนะครับ มีประโยชน์มากๆนะครับเดี๋ยวเราก็ไปปอกนะครับ จิ้มพริกกับเกลือนะครับอร่อยมากๆแช่เย็นยิ่งดีนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ดูจนจบครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยของดีมีประโยชน์ปลูกง่ายครับสวัสดีครับ